สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้รถสวยเข้าใหม่ เราอยู่กับค่าย Mitsubishi เป็นเจ้า Xpander Cross สีส้มปี 2020 นะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยเคลมสี ไมล์วิ่งน้อยอยู่เพียง 50,000 กิโล ซื้อสดแถมประกันภัยชั้น 1 ถึงเดือนกันยายน พศ 2567 นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 579,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเคย ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด เดือนละ 9,920 บาท ออปชั่นเบื้องต้นเป็นดังนี้นะครับ เป็นเบาะหนัง Two tone สีดำสลับน้ำตาล ล้อแม็กขอบ 17 ติดจอ Android 9 นิ้วเพิ่ม ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ปลายปี 2023 มีพรมเข้ารูปรอบคันนะครับ สีน้ำตาล รถเข้าศูนย์ตลอดประวัติชัดเจน คู่มือ บุ๊คเซอร์วิส ใบรับประกันเครื่องเสียงกุญแจสำรองครบ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราสามารถถ่ายวิดีโอส่งให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วม รถถูกกฎหมายสามารถโอนได้ทุกคัน ข้อมูลไม่ตรงตามแจ้งยินดีซื้อคืน 100% ออกรถได้ง่ายทุกอาชีพ สู้ทุกคันดันทุกเคส อนุมัติไว ปรึกษาก่อนออกรถได้ 24 ชั่วโมง ต่างจังหวัดโอนจองได้ ส่งไฟแนนซ์ทำสัญญาให้ถึงที่ มีบริการจัดส่งรถยนต์ด้วยรถสไลด์ทั่วประเทศ สนใจติดต่อ LINE @53มอเตอร์ หรือโทร 0639435127